เยอะแล้วอีเยอะแล้ว เยอะแล้ว
ก็อยากคือว่าหั่นล่ะ ได้เงินเดือน
ญาติน้องลูกญาติแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
อยากให้มันเป็นซะ
ตัด เยอะใครจะเยอะปะ พูดได้เยอะ
อีตัวตินมามาเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยานรวดทาง
ตัว หัวเขาต
หาเงินตามหมู่สบายแล้วทางใดละอบตเฮาสิว่าเพิ่นเล่น โอ้ยไปกับคือเก่าคือกันหั่นล่ะสวย
อย่าเหยียบลูก
เที่ยวที่เขามาว่าจังได
เอ้า
ของเจ้าก็มีแผล
คันสุเทพบ่ฮู้จักคันจักหมู่กูมึงก็อย่าเอาดอกกูสั่งแล้ว
มี แล้ววันนี้มา ห้วยแล้ว ฝังใจอยู่นี่
ตึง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 เอาปลาปลาปลาดิปลา
ไปก็คือเก่าหั่นล่ะไปก็คือกันหั่นล่ะ
ปลาปลา
เป็นไปตามธรรมเนียมแล้วว่าเจ้าอย่าเว้าเจ้าอย่าเว้าเจ้าบ่จักหยัง
ปลา ปลา
ว่าแต่ว่าก็ฮู้จักจากบ่บ่จัก
ปลา ปลาจี้ปลาจี้ปลา
มันสิลอกกันมันอยากแล้วมาเว้า เจ้าอย่าเว้าเจ้าอย่าเว้าบ่รู้จักหยัง
กาย ปลา
กูลองของ่ายใส่ง่ายหั่นล่ะแล้วว่า
สิแป้งมันอยู่หรอ
เกลียวปิ่นไปลูกเกลียวปิ่นใส่นะ
เจ้าอย่าเว้าว่าคือกันคนงานตัวน่ะว่าคือกัน
ปลา อาจิจะกัน จิจะกันไปจิจะกัน
ไปก็คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้โหจำเบาเว้ย
แล้วว่าเจ้าอย่าเว้าเจ้าอย่าเว้ากูลองของ่ายใส่ง่ายพี่ล่ะจังซี่นะ
ตัวหมอแล้วบ่ค่อยมักเด้เห็นแล้วเด้อ ตัวเนี่ย
เอ้า
ตัวหมอแล้วบ่ค่อยมักตัวหมอเด้อันตัวหมอไปที่
จะ
บ้านนี่แม่แล้วบ่ชมมาสั่น ตายครับ
กับที่เอ็ดว่า
มีป่านสิตาย
โอ้ยว่าเดี๋ยวนั้นมาสั่นกะยามาหั่นเถอะ
เดินเถอะมามา
บ่จมบ่ปาก
มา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 เอากระเป๋าบักละ
อันนั้นลูกกูในนึงจมมาจมเราออกไปอาบน้ำบ่
เอากระเป๋า มันเต็มแล้ว อาบน้ำจ้ะ
บ่ญาติบ่ญาติกันลูก
เพราะว่าเรื่องนี้บ่มีหยังเนาะเลยว่า
แม่นค่ะ แม่นก็ หัวเข้าก็สิอ้อเนาะ
ของเจริญเมื่อเฮ็ดหยังก็อันนั้นนี่ เฮ็ดหยังก็
ยาก
กายน้องเกียว
ย่าน
ทับเด่น น้องเกียวอย่าทับเด้งดากง่ายอยู่นะ
รับหาหน่อย
กินกันเบิดมือแล้วเด้อมือนี่เด้อ
แต่เอาเงินเอาเงินแล้วเอาเงินแล้ว
แดดได้หั่น
มีเงินบ่ได้หั่นน่ะ มึงดูมีจักบาท เกียวอย่านั่งลงแห้งปานนั้นลูก
เออ
เต็ม
เด้ออีหลายืนขึ้น
ดากยังไง
เต้น
เต็มเปิด
เย้เย้เย้ เด้เด้เด้
เอาเยอะเยอะ
เต้นเต้น เต้นเต้นเต้น
ตาตาย กระต่าย
คนรู้จักนะ เขายังบ่ถามไป ปานนั้นคือว่าของสัตว์